ฟ้า คิดว่ามันเป็น area ที่บ้านเราควรส่งเสริมไหมครับ manufacturing
Is dying manufacturing ผู้ประกอบการไทยในช่วงแนวโน้มในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคุยกับผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ
อืม
นะหลายคนอ่อนล้าเหนื่อยหมดแรง หลายคนจะตายนะครับผมคิดว่าถ้าดำเนินทิศทางแบบนี้ต่อไปคงจะมีคนล้มละลายอีกเยอะนะครับ
อืม
สองสามเหตุผลหนึ่งก็คือการเข้ามาของสินค้าจีน การเข้ามาของสินค้าจีนเนี่ยมันส่งผลกระทบเยอะมาก
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ว่ากันอีก section เลยนะจะพูดถึงเรื่องนโยบายการค้ากับจีนเนี่ยนะแต่เอาเป็นว่าพูดถึงผลกระทบกับอุตสาหกรรมไทยก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าอุตสาหกรรมไทยวันนี้นะครับมีผลกระทบ
ครับ
มหาศาลจากสินค้าจีนนะครับอันที่สองก็คือผมคิดว่าปรับตัวช้าไปปรับตัวช้าไปนะครับในการในการแข่งขันกับโลกาภิวัตน์
อืม
นะครับถามว่ามีอนาคตอยู่ไหมน่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยนะครับน่าจะเหนื่อยเอ่อคือจะแข่งขันกับสินค้าจีนได้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันต้องแฟร์กัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาดั้มราคาต่ำกว่าตลาดมาแบบนี้เนี่ยมันแข่งกันไม่ได้อะ
แต่นี่ home court นะครับ
อะไรนะ
นี่ home court นะครับ
ก็เขา dump มาจากต้นทางไงเขา dump ราคามาจากต้นทางนี่ใช่ป่ะ
อืม
ทุกประเทศมีนโยบาย anti dumping หมด
อืม
บราซิลเพิ่งตั้งเพิ่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
อืม
ดูว่าจีน anti dumping สินค้าเหล็กหรือเปล่าเพื่อปกป้องเหล็กในประเทศเขายุโรปเมื่อต้นปีออกออกไอการไอ investigation เพื่อดูว่ารถจีน anti dumping หรือเปล่า
ครับ
แล้วเพิ่มภาษีการนำเข้า
อืม
เพื่อเพิ่มภาษีนำเข้าเราเนี่ยไม่มีการปกป้องผู้ประกอบการไทยเลย
อืม
ไม่เคยทำเรื่องสอบสวน anti dumping เลยคืออย่างน้อยที่สุดถ้า free trade จริงๆเนี่ยขอให้แฟร์ว่าคุณไม่ anti dumping จากต้นทาง
อืม
แต่คุณ anti dumping จากต้นทางอ่ะคือขายต่ำกว่าราคาทุนคือต้องเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนวันนี้คืออะไร over capacity
อืม
ทุกอุตสาหกรรม over capacity หมดพูดง่ายๆคือสร้างโรงงานใหญ่กว่าความต้องการในประเทศ
อืม
และถ้าผลิตไม่เต็มถ้าโรงงานผลิตไม่เต็มเจ๊งขาดทุน depreciation อย่างเดียวค่าเสื่อมอย่างเดียวกินหัวไปหมดใช่ไหมครับเพราะอะไร demand เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น linear Capacity ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันเพิ่มเป็นขั้นบันได
อืม
เข้าใจที่ผมพูดป่ะ
เข้าใจเพราะเขาต้องลงทุน CapEx
ยิ่งอุตสาหกรรมหนักอ่ะยิ่งอุตสาหกรรมหนักเนี่ย capacity เนี่ยมันอย่างนี้แม่งสูงเลย
ยิ่งเป็นขั้นเลย อืม
ขึ้นสูงเลยขึ้นเป็นขั้นบันไดสูง
อืม อืม
ดังนั้น capacity ของอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม
Linear
เป็นเส้นตรงเป็น linear capacity ของอุตสาหกรรมคืออย่างนี้ลงทุนเครื่องจักรมา capacity คุณลูกค้าเพิ่มวันละสั่งของเพิ่มวันละหนึ่งชิ้น
อืม
แต่คุณลงทุนเครื่องจักรขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มการผลิตวันละสามร้อยชิ้น
อืมอืม
นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยการเพิ่มของกำลังการผลิตเนี่ยมันเป็นขั้นบันได
ครับ
แต่การเพิ่มของของของความต้องการเนี่ยมัน linear มันเป็นความต้องการมัน linear มันเป็นเส้นตรง
ครับ
มันเป็นเส้นเฉียงนะครับจีน over invest แล้วกำลัง export ปัญหาในประเทศออกมาข้างนอก
หา customer base มากขึ้น ก็คือด้วย
และ dump ราคา
แบบตามราคา อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
ซึ่งหลายประเทศเขารู้ตัวเขาปกป้องผู้ประกอบการในประเทศ
อืม
ถ้าคุณไม่ dump ราคาใช้ fair market price ใช้ fair cost มาขาย welcome แต่ถ้าคุณ dump ราคามาแล้วมาขายอันนี้ผิด ดับเบิลยู ที โอ
อืม
ฉันจะปกป้องผู้ประกอบการฉันประเทศไทยไม่เคยปกป้องผู้ประกอบการเราเองไม่เคยปกป้องผู้ประกอบการเราเลย
ทำไมครับ
อะไรนะ
ทำไมล่ะครับ
คุณถามผิดคนแล้วผมเป็นฝ่ายค้านผมไม่รู้
ครับ
ลองไปดูเนี่ยเราดูเนี่ยยุโรปทั้งยุโรปอเมริกาทั้งอเมริกาอเมริกาใต้ด้วย
อืม
มีนโยบายปกป้องผู้ประกอบการของตัวเองจากกลไก anti dumping ของจีนหมดเราเนี่ยไม่มี
อืม